สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ มาแล้วเด้อตามนัดเนาะค่ะที่ได้สัญญาไว้ว่าอาจารย์เซียนขาจะได้มาพูดคลิปแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมรับเบิ่งแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อผู้ใดเข้ามาผู้ใดกดให้เนาะค่ะขอให้แตก3ตัวถูกรางวัลที่1เลยเนาะงวดนี้ เอา วันที่อาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดพิธีเนาะค่ะเดี๋ยวไปฟังจากปากอาจารย์แต่ว่า ลาวเนาะค่ะขอพูดเรื่องลาวในมื้อวานนี่โอ้ยนี่คุณพ่อคุณแม่เห็นบ่ ลาวเมื่อวานนี้สำเร็จอาจารย์ก็ให้สำเร็จมาแล้วเนาะอาจารย์เซียนขาลาวออกเนาะ559145ข้างล่าง91 91ตรงๆเนาะค่ะเด่น9เนาะค่ะ เนี่ย สุดยอดมากๆแอดก็ถามอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์ ว่าเก้ามาบ่ อาจารย์ว่ามาอีหลีเนาะค่ะงวดก่อนคือกันถามว่า2มาบ่อาจารย์2บ่มาเพิ่น2ก็บ่มาอีหลีเนาะ บัดนี้ที่ความฝันแป๊บนึงเนาะค่ะอย่าเพิ่งเด้ออาจารย์ในสายเดี๋ยวอาจารย์รอก่อนเด้อแป๊บนึง งวดก่อนเนาะค่ะลาววันที่3แม่นบ่ ลาววันที่3นี่อาจารย์ว่านกกาเหว่า ตัวนึงอยู่เทิงตัวนึงอยู่ข้างล่างเนาะ นกกาเหว่าออก98พี่น้องเอ๋ย <laughs> บัดนี้แอดก็เอา16มาไว้ด้วยโอ้ยเนาะ16งวดมันหันกัน หลายเติบ เนาะ บัดนี้ฝันว่าพระพันปีหลวงเก้าผม เก้ากับมีเก้าเสียบปินพร้อม91ตรงๆเด่น9อะเล่ากับอาจารย์นี่ ผู้ใดเอาเป็นนี่ฟังเป็นนี่ เข้าดีแล้วค่ะ บัดนี้รัฐบาลไทยเนาะงวดที่แล้วเนาะ รัฐบาลไทยงวดที่แล้ว เข้าเลขวันที่มาทำพิธีเนาะค่ะคือวันที่25จริงๆแล้วคือ เพิ่นจะมาทำวันที่27ย้อนหลังงวดเหมือนกันเนาะขออนุญาตพูดนิดนึงเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ คือวันที่27เพิ่นเลยเปลี่ยนมาเอาเป็นวันที่25ปรากฏว่าเลขออกเนาะค่ะ252ออกแล้วก็เลขประทัดที่ไปทำพิธีที่วัดเพิ่นเนาะปู่พญานาคได้527เนาะค่ะ527เลขออก52 25เนาะก็เข้าเลขประทัดด้วยเนาะ อันนี้ก็ แล้วก็เลข37ของอาจารย์นี่ซ้ำโมนำ37นี่ตามมาออกลาวด้วยนะ ออกลาวพร้อม แล้วก็เลข05นี่ไงมาออกลาวแล้วว่ะเนี่ย พอบ่ออกไทยเพิ่นมาออกลาวแล้วก็37ก็มาออกลาวคือกัน ถัดมาอีกเนาะ แล้วก็งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เข้าเลขธูปนะคะ เลขรัฐบาลไทยออก 458145 สองตัว 37 ปรากฏว่าเข้าที่เลขธูป เข้า 45 จริงๆ เลขธูปน่ะ 458 โอ้ บ่แม่น 845 เนาะค่ะ เลขธูปจริงๆ มันเป็น 845 มันก็ออก 45 ตรงๆ เนาะ เอา บัดนี้มาฟังเสียงอาจารย์เนาะ ว่าแนวทางเงินรัฐบาลไทยต่องวดเป็นไง กะมาฟังกัน สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ FC กะเฮากะมาเว้าเรื่องตัวเลขรัฐบาลไทยเนาะ คลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทย เมื่อวานนี้ก็เป็นของรัฐบาลลาว กะสิสมหวังกันแน่อยู่ดอก ผู้ที่เห็นตัวเลขอยู่ในวงกลม ก็คือเน้นให้ที่ 9 เด่น 9 ก็ติดไปให้ก็คือ 9128 ก็สิโชคดีอยู่ดอก ผู้ซื้อเป็น ผู้ซื้อบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าบุญบ่ทันฮอด ก็วันจันทร์นี่ก็จะตามเบิ่งอีกสักนึง ลาวก็สิคือเก่านั่นล่ะ จันทร์พุธศุกร์ คือว่ามันออกอาทิตย์หนึ่งมันออกสามเทื่อเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวกันว่า คือผมบอกไว้ล่ะครับ ผมทำพิธีที่ผ่านมากะมันบ่สำเร็จเลขไทย แต่มันกลับไปลาว ก็ถือว่าผู้ตามไทยบ่เล่นลาวก็บ่เป็นหยัง อย่าเพิ่มท้อ อันก็สิได้เฮ็ดทำพิธีต่อ คือวันที่ 15 ที่จะถึงนี้ เป็นเดือนสุดท้ายปี ก็สองงวดซ้อน ก็คือ 15 และวันที่ 30 เลขมันสิออกประมาณนี้เนาะครับ ปี 68 ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งข่าว FC ว่า สำหรับตัวเลขแนวทางฝันต่องวด ก็คือพี่โจเกริ่นไปแล้วครับว่างวดนี้อาจจะ เด้อ ฟังดีๆ นะครับ อาจจะ ก็บ่ได้แจ้งข่าวใน YouTube ก็คือผมได้เว้ากันกับแฟนว่าก็สิให้เฉพาะในกลุ่มไลน์หรือโทรศัพท์ที่ญาติธรรมร่วมขอด้วยกันจริงๆ ภายในสองงวดนี้ ก็คืออยากให้ผู้ที่ญาติธรรมอยากมีโชคจริงๆ ก็ได้ทักมา ก็สิได้ให้ไปตามที่ท่านทักมา คนที่ทักมาก็สิให้ไปสำหรับตัวเลขแนวทาง บ่ว่าฝันต่องวด บ่ว่าเลขทำพิธี อันนี้ขอแจ้งข่าวไว้เด้อครับเด้อ แต่ความฝันก็ฝันแล้วล่ะครับ เอาจริงแล้วก็ฝันแล้ว ก็ในกลุ่มไลน์เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้บอกจักคนดอกครับก็สิบอกพร้อมกันคือ ตัวเลขฝันต่องวดกับเลขทำพิธีพร้อมกันไปเลยคือวันที่15ที่จะถึงนี้ แต่มื้อนี้มาแจ้งข่าวให้ FC ที่ติดตามใน YouTube ผมก็ จะบ่ได้แจ้งข่าวตัวเลขให้ทราบกันเด้อครับเด้อก็บ่ต้องเสียใจ ท่านก็สามารถทักมาได้ผมก็จะให้คือเก่า แม่นบ่พี่โจ
ค่ะ
สำหรับเลขลาว ก็สิได้ให้กันคือเก่าครับ ก็ออกมื้อนั้น วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็สิได้ให้ ดูดีๆนะครับเด้อเลขลาวผมก็สิบ่ให้หลายดอกผมก็จะให้แค่4ตัวแล้วก็ตัวล่างอีกตัว2ตัวนี่แหละสิบ่ให้หลายอยากให้คนถือ อยากให้ FC ถูกผู้ที่เพิ่นมักเล่น สำหรับตัวเลขแนวทางผมก็พอสิซื้อได้อยู่ดอก เลขผมเลขลาวเนี่ยผมให้ผมบอกตรงๆเลยไม่หลุดเกิน1ครั้ง ถ้าหลุดแล้วระวังให้ดี เพราะผมไม่ได้คำนวณนะครับ เป็นเลขปล่อยนำโชคให้ FC ทุกคน ก่อนที่จะถึงเลขใหญ่ ผมบอกได้เลยว่า อาทิตย์หนึ่งของผมไม่หลุดติดกัน2ครั้งถ้าวันไหนหลุดแล้วระวังให้ดี คือจังเมื่อวานนี่แหละครับ FC กะ เมื่อก่อนนี่มันก็หลุดไปเนาะ เอาจริงแล้วก็บ่อยากให้หลุดดอกมันก็มีในใจผมนี่แหละ กะเมื่อวานนี่ก็ ให้สำเร็จแล้ว แต่ว่าส่วนรัฐบาลไทยนี่เมื่อนี้เขาเข้ามาฟังรัฐบาลไทยผมก็ชี้แจงให้ FC ได้ฟังด้วยครับเด้อว่า2งวดที่จะถึงนี้ผมทำพิธีหรือเลขความฝันต่องวด ผม ไม่ได้แกล้งทางช่อง YouTube นะครับ เพราะผมจะ ขอให้ญาติธรรมจริงๆที่จะร่วมสร้างด้วยกันคือย่าอัญญลินหรือย่าโกมินนี่แหละครับผมต้องการสร้างย่าโกมินขึ้นแล้ว ชื่อจริงๆเพิ่นก็เป็นชื่อว่าย่าอัญญลินนาคราช เป็นนาคสี่เหล่าในตระกูลสี่เหล่ามันมีในตำนานนะครับ ไม่ใช่เรามโนสร้างท่าน ไอ้ที่ผมสร้างปู่เพชรเงินมานี่ผมก็บ่ได้มโนสร้าง ผมกับเพิ่นก็มาอยู่นำผมตั้งเป็น10ปีประทานโชคประทานลาภเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ เดี๋ยวนี้ผมก็ มีเงินย้อนเพิ่นครับบอกตรงก็พอจับพอบายครับก็บ่ถึงว่ารวยเพอร์เฟกต์อิหยังดอกก็พอจับพอบาย ก็บ่ได้เดือดร้อน ก็เฮาก็พออยู่ได้ครับ นี่แหละครับความศรัทธาบารมีเกิด ก็ ขันเว้าเรื่องเลขเนาะครับเนาะโชคลาภผู้เพิ่นก็เคยให้มาสำเร็จ3ตัว2ตัวมาเรื่อยๆ ตามที่ผมปล่อยใน YouTube มานี่ก็ประมาณ 4-5 ปีหรือ 6-7 ปีแล้วล่ะ ก็มีผิดหวังบ้างสำเร็จบ้างก็บ่ว่ากัน ทุกอย่างมันก็เป็นการคาดหมายหรือเป็นบุญบารมีของเรา แต่ผมให้ทุกครั้งผมก็ให้เป็นแนวทาง ถึงผมจะฝันได้ทำพิธีได้ผมก็บ่ได้ว่ามันต้องออก 1,000,000% ผมก็บ่เคยบอก แต่จริงๆแล้วผมก็อยากให้ทุกคน ที่ศรัทธาองค์ปู่ของผมนี่มีโชคมีเงินมีทองทุกคนนั่นแหละครับ แต่ที่มื้อนี้มาเว้าคลิป กะ ก็บ่อยากให้ FC รอคอยว่าเอ้าอาจารย์คือบ่ปล่อยเลขใน YouTube นี่คือแจ้งข่าวไว้เลยว่า2งวดที่จะถึงนี้ก่อนสิ้นปีนี้ ผมจะงดกระจายข่าวใน YouTube งดให้แนวทางนะครับใน YouTube ผมจะให้คนที่ อยู่ในไลน์ผมส่วนตัวหรือโทรมาเอาก็ได้ครับเปลี่ยนไลน์บ่เป็นโทรมาเอาก็ได้ คือว่าผมจะให้ญาติธรรมของปู่จริง ที่เพิ่นศรัทธาองค์ปู่และอยากมีโชค ผมเกรงใจว่าถ้าหายไปแล้ว ถ้าเลขบ่ถึงเดี๋ยวสิไป เว้านั่นเว้านี่นินทาผมทันทีไปใส่ลายเสร็จ ผมก็บ่ได้ว่าหรอกครับเพียงแต่ว่าผมก็ให้เป็นแนวทางเลขก็มีเขามีหลุดก็บ่ได้ว่ากัน เพียงแต่ว่าย่านไปผิดใจคนที่เขาซื้อแล้วบางครั้งมันก็ถูกบางครั้งมันก็ไม่ถูกสิ ย่านเพิ่นเสียใจผมก็เลยของดก่อน2งวดนี้ ถ้าใครยังศรัทธาผมและ องค์ปู่เพชรเงินอยู่นี่ก็สามารถทักมาได้หรือโทรมาหาผมได้ ผมจะให้แนวทาง ฝันต่องวดได้เลย เพราะว่าวันทำพิธีนี่คือเลขธูปวันที่15แต่ถ้าแนวทางนี่ผมปล่อยให้เลยถ้าคนโทรมาหรือเข้าไลน์ผมมาทักมาส่วนตัวผมนี่ผมให้ไปเลย ผมบอกได้เลยว่างวดนี้ ผมมีความมั่นใจสูงเหมือนงวดที่ผ่านมา ถ้าเลขผมไม่ดังผมบอกว่าเลขผมเข้าแน่นอน อันนี้บ่เป็นโปรโมทเจ้าของนะครับเด้ออันนี้มันเป็น ความ คาดหมาย ในสิ่งที่ตัวเองฝันว่าปกติมันต้องเป็นแบบนี้ แต่งวดนี้ผมก็ฝันแล้วล่ะต่องวด แล้วก็เลขหน่อยตัวพร้อมครับผมก็ได้บนคู่เดียว ล่างคู่หนึ่ง ล่างคู่หนึ่งก็คือมี2ตัวนะครับบนอีกคู่เดียวก็คือ3ตัวตัวเดียวเลย มันจะเหมือนเลขงวดนี้ผมฝันได้ล่างมันจะเหมือนถ้า FC จำได้มันจะเหมือน58กับ43ปู่ให้เลือกเอาแต่งวดนี้ผมก็ได้มาแล้วครับ ก็ให้ลองพิจารณาเบิ่งนี่คือการแจ้งข่าวของ เซียนขาด้วยครับเด้อว่า สำหรับญาติธรรมที่ต้องการตัวเลขของผมจริงๆ2งวดนี้ งวดวันที่15และก็วันที่30เนาะพี่โจเนาะเห็นปะ
ค่ะ
ก็ขอให้ FC ได้รับทราบกันไว้ว่าผม ไม่ได้ ให้แนวทางใน YouTube ผมจะให้ ในกลุ่มไลน์หรือโทรศัพท์เท่านั้น เพราะ ผมจะให้ญาติธรรม ที่ยังศรัทธาองค์ปู่จริงๆผมจะทำให้สำเร็จลองดูว่า2วันนี้ผมจะทำได้ไหม นี่คือผมตั้งปณิธานไว้ก่อนสิ้นปี ผมอยากให้คนที่ศรัทธานี่มีโชคคนที่ยังบ่ทันมีโชคที่ติดตามผมมาติดตามปู่เพชรเงินมานี่ อาจารย์ผมยังไม่มีโชคเลยปู่เพชรเงินนี่ลางคนเขาสำเร็จไป80รอบแต่ตัวเองนี่บ่ทันสำเร็จแต่เทียนผมอยากให้กลุ่มนี้สำเร็จ ผมภาวนาทุกมื้อเมื่อวานวันพระผมก็ภาวนาให้ และผมก็มั่นใจพร้อมนะครับงวดนี้ผมมั่นใจผมบอกได้เลย2งวดข้างหน้านี่ผมบอกผมมั่นใจ บ่แม่นผมการันตีตัวเองเด้หมายความว่าผมมั่นใจ ผมว่าถ้าผม ขอให้ญาติธรรมจริงๆนี่ผมว่าผมมั่นใจแล้ว เอาก็แจ้งข่าวกันเพราะประมาณนี้แหละครับบ่ต้องไปเสียใจผู้ที่รู้จักเบอร์โทรหรือมีไลน์ก็ทักมาผมก็จะให้ ก็ถือว่าเป็นภาระให้เจ้าของนี่แบบแม่นบ่พี่โจ
การผู้ใดยังอยากโทรหาอาจารย์นะคะ การ มาอยากบ่ท่านมีเบอร์เนาะค่ะโทรมาหาแอดก็ได้แอดสิเอาให้เนาะ แอดจะเอาให้แล้วก็หรือได้เบอร์อาจารย์ไปแล้วก็
ครับ
add ไลน์ส่วนตัวเข้าไปเอากับอาจารย์ได้เลยเนาะค่ะ
ถ้าเล่นไลน์บ่เป็นก็โทรมาได้ผมก็รับให้ตลอด
ค่ะ
แล้วโทรมานี่ บ่แม่นโทรมาเรื่องอื่นเด้ครับโทรมาขอแนวทางต่องวดแต่เลขทำพิธียังบ่มีเด้อครับวันทำพิธีนี่คือวันที่15กะผู้ใดอยากได้ต่องวดไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ กะโทรมาได้ทักมาได้
จ้ะ
แต่ YouTube นี่ผมก็ขอบอกเหมือนผมพูดที่ผ่านมานะว่า2งวดนี้ผมจะงดก่อน ผมจะขอให้ญาติธรรมจริงผู้ที่ศรัทธาจริงผมจะให้ ก็บ่ได้เสียค่าอย่างไรหรอกครับบ่ได้มีเข้ากลุ่มไลน์ผมยังบ่ได้บังคับ บ่ได้ไม่ต้องมาเสียเงินให้ผมสักบาท ขอให้ท่าน ทำใจศรัทธาแค่นั้นถ้าบารมีท่านก็เกิดแล้ว คืออย่างผมทำพิธีอย่างเงี้ย ท่านอยากร่วมขอตัวเลขกับผมท่านก็ ทำบุญมาได้บาทหนึ่ง2 บาทนี่คือ อันที่เขาร่วมขอตัวเลขแม่นบ่พี่โจ
จ้ะ
ผมไม่ได้บังคับคนว่าท่านต้องออกเป็นร้อยเป็นช่างผมไม่มีนะครับนโยบายผมไม่มีในเมื่อผมเป็นสะพานบุญแล้ว ผมเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเพื่ออยากให้ทุกคนสำเร็จในโชคลาภ ผมก็เฮ็ดให้ บ่มีไผดอกครับที่จะมาขอตัวเลขซ้ำซากให้ FC นี่ผมทำให้ FC ผมก็บ่ได้บังคับว่าทุกท่านต้องโอนมา100 200 299ไม่มีนะครับ ผมให้ออกตามอัตภาพของท่านท่านโอนมาบาทหนึ่งท่านก็ได้ตัวเลขไปโอนมา2 บาทท่านก็ได้ตัวเลขไปบ่ต้องถึงร้อยถึงสั่งบ่ต้องเฮ็ดผมเคยบอกแล้วทำบุญอย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ซื้อหวยก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนซื้อตามบุญตามกรรมเจ้าของ อย่าหวัง เกินไปบางครั้งมันออกมามันก็มีผิดมีถูกคือจังเฮาทำบุญนี่แหละ เราก็ทำบุญพอประมาณตน ออกบุญออกทานมากะบาทหนึ่ง2 บาทอันนี้ก็ถือเป็นอานิสงส์ได้เด้อ FC ไม่จำเป็นอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน คือผมจะทำพิธีของสิ FC อยากร่วมขอกับอาจารย์เนี่ยโอนมา5 บาท นี่ก็ได้ตัวเลขเนาะพี่โจเนาะ
จ้ะ
แจ้งข่าวให้กันฟังว่าอาจารย์ไม่ได้เรียกร้อง สิ่งใดๆทั้งนั้นผมไม่เคยเรียกร้องเงินใครผมบอกตรง ผมกับพ่อได้จับได้บายอยู่ผมให้เลขมาตั้งแต่ปี64เขาถูกกันมาตลอดผมไม่เคยว่าเอ้ยท่านต้องโอนเงินมาให้ผมนะผมไม่เคยพูด ผมบอกบุญเนี่ยเราถูกแล้วเราทำที่ไหนก็ได้ ทำบุญเนี่ยทำกับพ่อแม่ทำกับวัดกับวาใกล้ซื้อหัวอาหารให้หมูให้หมาข้างทางนี่ก็เป็นบุญอานิสงส์ ไม่จำเป็นต้องส่งเงินมาให้ผม แต่ผมร่วมพิธีทำพิธีเนี่ยผมก็ไม่ได้บังคับ ทุกคนต้องโอนเงินมาร่วมพิธีผมนี่ผมไม่เคยพูด ผมบอกแกว่าท่านมีจิตศรัทธาท่านทำแต่ผมได้บาทหนึ่งท่านก็เป็นบุญนี่บาทหนึ่งก็ยังได้ตัวเลขนะผมมีบอกให้นะ
จ้ะ
คนที่ไม่มีผมก็บอกว่าสาธุเอาผมก็ให้ตัวเลขคือเขา นี่คือความหมายเป็นอย่างนี้
ค่ะอาจารย์
ไอ้ทุกครั้งผมขอตัวเลข ผมก็แจ้งข่าวให้ FC ในช่องโจพารวยนี่ได้ยินกันหมด คืองวดนี้ได้ยินอาจจะ ไม่ได้ยินตัวเลขเด้อพี่โจก็จะไม่มีตัวเลขฝันต่องวดให้อันนี้คือแจ้งข่าวเด้อ
อืม
ตัวเลขท่านจะได้ก็คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละครับจะเฮ็ดจังใดจังใดรายละเอียดมันอยู่หม่องหันเอา พี่โจ บอกให้เพิ่นฟังบาด
อ่ะค่ะก็ตามนี้แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่แจ้งข่าวกันก่อนเนาะสำหรับใครที่รอสายบุญของอาจารย์ก็ทักทายมาทางไลน์ส่วนตัวเนาะผู้ใดร่วมบุญร่วมทานค่า ผลหมากรากไม้ในวันทำพิธีก็เหมือนเดิมเนาะค่ะบัญชีเก่าของคุณดวงจันทร์นั่นล่ะโอนมาได้เนาะร่วมบุญร่วมทานเพราะว่าแต่ละรอบเนาะค่ะ แต่ละรอบเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการทำพิธีเนาะค่ะหนึ่งค่าผลไม้ค่าน้ำมูกน้ำมันของพระอาจารย์ค่า ถวาย พระอาจารย์นำเนาะค่ะ แล้วก็ตามที่เห็นนั่นแหละค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะ น้ำท่าน้ำแดงน้ำหยังก็ต้องถวายเพิ่นคือว่าคันผู้ใดมีจิตศรัทธานะคะอยากร่วมบุญอยากได้แนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนขาเนาะก็แอดไลน์ เข้าไปหาอาจารย์เลยค่ะโทรหาอาจารย์ได้เลยไผบ่มีเบอร์ก็ มาเอาน้ำโทรมาเอานำแอดได้เนาะค่ะบ่ห่วงดอกค่ะ ใครอยากได้เบอร์อาจารย์แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะทราบกันเนาะค่ะเบอร์ของอาจารย์ แล้วก็แอดไลน์มาทางโจพารวยก็ได้เนาะค่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็โจพารวยก็จะมีแนวทางของอาจารย์เซียนขาโดยตรง แล้วก็มีทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ก็เป็นกลุ่มรวมแนวทางตัวเลข รายวันแล้วก็ ของอาจารย์ด้วยเนาะค่ะแบ่งปันให้แล้วก็ ของทุกสำนักทุกอาจารย์ มีทั้งฮานอยลาวไทยเนาะค่ะ ก็ตามนี้คุณพ่อคุณแม่ ก็บ่แม่นการว่างวดนี้คือว่าอาจารย์น่ะอยากสร้างย่ามากๆเนาะค่ะคือมันพูดไว้แล้วเนาะค่ะย่าเพิ่นชื่อย่าอัญญลินจริงๆแล้วคือหรือย่าโกมินนี่แหละ เพิ่นว่าคันอยากสร้างย่าอีหลี เพิ่นก็เลยว่าเอ้า เฮ็ดพิธี เพิ่นงด2รอบแล้วค่ะงดทางช่อง YouTube 2งวดแต่ว่าเพิ่นจะให้เฉพาะญาติธรรมเด้อก็บ่ได้หมายความว่าคือเลือกที่รักมักที่ชังเด้อค่ะเพราะว่า ไผร่วมบุญร่วมทานมาอาจารย์ก็คือยิงตัวเลขให้ไป ในไลน์ส่วนตัวก่อนเนาะค่ะอันนี้ต้องกราบขออภัยบางครั้งอาจจะบ่ถูกใจสำหรับคนที่คันรอบนอกเนาะค่ะก็ต้องขออภัยแต่ว่าหลังจาก2งวดนี้แล้วถ้า พร้อมแล้วจั่งซี้เนาะจะสร้างยาได้จั่งซี้แหมค่ะ หมายถึงว่าอยากสร้างยาอีหลีจั่งซี้เอ้าเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะแอดก็พูดบ่ถูกกราบขออภัยนะคะพูดถูกพูดผิดก็ได้เนาะอะ อยากสร้างยาแล้วแล้วก็ มันใช้เงินทุน หลายพอสมควรเนาะค่ะสร้าง ยานี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้แนวทางตัวเลขเนาะค่ะก็แอดไลน์ส่วนตัวไปหาอาจารย์หรือโทรหาอาจารย์ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็หรือจะเข้ากแอดมาทางไลน์แอดโจพารวยก็ได้เนาะค่ะทางช่อง YouTube ก็ได้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน สำหรับผู้ใดร่วมบุญร่วมทานมาก็สิให้ตัวเลขก่อนเนาะค่ะต้องขออภัยอย่าว่าจังซั่นจังซี้เนาะ เอ้าเข้าใจกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ ก็ตามนี้ค่ะอาจารย์
เอา สุดท้ายนี่ก็รายละเอียดก็คงจะเข้าใจกันเนาะ FC เพราะว่าผมนี่2งวดก่อนสิ้นปีนี้ ผมจะทำพิธีก็คืออยากให้ญาติธรรม ผู้ที่ไม่เคยสำเร็จใน ตัวเลขของปู่เพชรเงินจะขอให้สำเร็จใน2งวดนี้ ก็สิได้เพิ่งบารมีปู่คือเก่าหั่นล่ะว่า เมื่อก่อนให้มาผมไม่เคยได้กับปู่เพชรเงินเลยจังซี่ก็มีคนก็ ให้ท่านสำเร็จในงวดที่จะถึงนี้และ งวดวันที่30นี้ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันต่องวดคือผมเบาเด้อ ถ้า FC ใครสนใจ อยากได้ไปหยิบไปบายก่อนก็ ทักมาเอาโทรมาเอา สำหรับเลขธูปมันทำพิธีก็จะเป็นอีก ชุดหนึ่งก็คือเลขมันบ่ไกลกันดอกเลขผมนี่ให้ สามารถจับต้องได้แต่ผมบอกเลยว่างวดนี้ ระวังให้ดีมันจะเหมือนงวด58และ43ผมสองตัวให้เลือกแค่นั้นเองเอาสุดท้ายก็บ่มีหยัง ก็ขอแจ้งข่าวประมาณนี้ก็ ถ้า บ่ถูกใจก็ขออโหสิกรรมต่อกันขอโทษขออภัยก็หวังว่า2งวดที่จะถึงนี้ก็คงเข้าใจกัน หลังจาก2งวดเสร็จ ก็เป็นปีใหม่ เฮาก็ได้ให้กันตามปกติเหมือนเดิมเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ขอให้ญาติธรรมสำเร็จในโชคลาภก่อนเด้อ FC ผู้ที่คิดของมีโชคมีลาภยังศรัทธาในองค์ปู่อยู่ก็ทักมาเบิ่งขอมาเบิ่งอาจจะท่านไม่ถูกเลยอาจจะถูกวันนี้ก็ได้เอาสุดท้ายนี่ก็มีอะไรครับขอให้ทุกคน
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวอาจารย์ ลาวนี่คือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ลาวก็เหมือนเดิมครับบางครั้งอาจจะได้ยินเสียงผมมั่ง บางครั้ง ก็จะให้พี่โจพูด ผมเป็นคนที่ขันเว้าหลายๆผมยันว่าศักดิ์สิทธิ์
<laughs>
พี่โจต้องเข้าใจนะเพราะว่าผมมีครูบาอาจารย์ผม
ค่ะ
ก็เว้าได้นิดหน่อยให้ผมเอิกเกริกเลยมันบ่ดีเอาสิลาวก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ถือว่าเว้ายาวเด้ถือว่า ได้เข้าใจกัน
จ้ะ
ลาวก็เหมือนเดิมครับก็จันทร์ถึงศุกร์ ก็ประมาณนั้น
ค่ะ
เอามื้อนี้ก็ จะย้อนให้พี่โจก่อนหลังจากนี้ไปก็ขอให้ทุกคนโชคดีใส่ปีใหม่ภายใน2วันนี้ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาทุกคนที่ยังไม่มีโชคก็ขอให้เทวดาฟ้าดินบันดาลให้แก่ท่านทุกคนสำเร็จในผลอันยิ่งใหญ่นี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องเนาะค่ะได้ฟังเสียงอาจารย์แล้วเนาะ ก็ให้เข้าใจกันเนาะค่ะถ้าเรามีความเข้าใจกันทุกอย่างก็ราบรื่นสำเร็จด้วยดีถ้าบ่เข้าใจก็ต้องกราบขออภัยเด้อ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้องนึกถึง สิ่งที่เราจะสร้างเนาะ เอ้า แต่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยฝันต่องวดของอาจารย์นี่ไผอยากได้ทักทายมาทางไลน์เนาะค่ะฝันต่องวดทักทายมาทางไลน์แอดไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะ ไผร่วมบุญร่วมทานมากอะแอดต้องขอบอกก่อนว่าแอดก็สิส่งให้ ผู้ร่วมบุญร่วมทานของอาจารย์ให้ก่อนเนาะค่ะสำหรับฝันต่องวดส่วน เลขทำพิธีเนาะค่ะคือวันที่15เนี่ย ก็สิให้ญาติธรรมก่อนเนาะค่ะให้ญาติธรรมแล้วก็อาจารย์ก็สิอยากสร้างแล้วว่าซั่นเนาะ เอ้าอย่าโกรธอย่าเคืองกันเข้าใจกันเด้อคุณพ่อคุณแม่ สายบุญทุกท่านเนาะผู้ที่รอแนวทางแอดไลน์ส่วนตัวของอาจารย์ไปเลยเด้อค่ะ หรือจะแอดไลน์มา ทางช่อง YouTube โจพารวยก็ได้เนาะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอาจารย์ก็ว่างรับทุกสายเนาะค่ะยินดีรับทุกสายทุกคนเนาะไม่เลือกที่รักมักที่ชังเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็ตามเล่าเนาะค่ะเอาสิแล้วกันเอ้าอาจารย์เพิ่นก็ยังให้แนวทางเล่าอยู่เนาะค่ะ ถ้าสมมติว่าเลขของอาจารย์เนี่ย งวดที่แล้วบ่เข้าระวัง งวดนี้เพิ่นสิเอาให้เข้าเนาะค่ะมันเข้าเด้ค่ะ <laughs> สังเกตที่ผ่านมาตลอดนี่เลขของอาจารย์นี่เลขลาวเนาะค่ะอันนี้พูดถึงลาว เข้าดีเนาะค่ะ ความฝันของอาจารย์เนี่ยจับใจความดีๆเนาะค่ะจับดีๆเด้อ นกกาเหว่านกกาเหว่า98อ่ะงวดก่อน นกกาเหว่าตัวนึงอยู่เทิงๆตัวนี้อยู่ข้างล่าง ออก98บน บาดนี้ เข้ามา <laughs> ลงข้างล่าง แอดก็ตีไป16เนาะมี6กันไหมงวดก่อนบัดนี้เพิ่นว่าอันนั้นอีหยังก็ว่างั้นพระพันปีเก้าผม มีปินเสียบอยู่ 91 โอ้ย ปลาตายน้ำตื้น แอดก็ได้ อ่ะ บ่เป็นหยังเด้อ ตามใหม่ แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ฟังดีๆ <laughs> ถึงแม้นว่าลาวอาจารย์ก็เมตตาให้อยู่เนาะค่ะ ผู้ใดร่วมบุญร่วมทาน ร่วมด้วยช่วยกันผู้ละ 5 ละ 10 เด้อ วันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ ผู้เฮ็ดมาแล้วก็กราบขอบคุณหลายๆ ขอให้บุญส่งเด้อ ให้ส่งให้อยู่ให้ค้ำ ขอให้ถึงรางวัลที่ 1 เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องยูทูบโจพารวยแม่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ไผเข้ามารับชมรับฟังเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่ไทย สลากกินแบ่งไทย 1 ถึง 5 แล้วก็สามตัวหน้า สามตัวท้าย สองตัวท้าย ขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกคนทุกท่าน ไปเพื่อนบ้านข้ามโขงก็ขอให้แตกสามตัว สองตัว พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ